นี่ครับ เออใบพันธบัตร นี่ครับใบแทนชั่วคราวนะครับ นี่ขอคัดมาจาก สมาคมนะครับสมาคมโคเนื้อพันธุ์กำแพงแสนนะครับ นี่ก็เป็นใบพันธบัตรของ พ่อพันธุ์ชื่อเหลี่ยมนะครับ แล้วมันก็ในใบมันก็จะบอกว่า พัฒนาพันธุ์โดยใครนะครับบูรพาฟาร์มนะครับเจ้าของปัจจุบันก็คือ ฟาร์ม เอฟ ที เอ ศูนย์วิจัยนะครับก็คาร์โบแลนนะครับ คืออะไรครับคือ เอฟ ที เอ ซื้อวัวมาจากบูรพาฟาร์มนะครับมารีดน้ำเชื้อ นะครับ เพื่อขายเกษตรกรในราคาถูกนะครับ นี่ครับก็จะบอกตัวเพศอะไร ดีไหนเกิดวันที่อะไรนะครับ นี่เบอร์ทะเบียนนะครับเนี่ยทีนี้เราก็จะที่ที่บางคนสงสัยนะครับ มีไว้เพื่ออะไรครับเนี่ยดูครับ แม่นี่ครับแม่อยู่ข้างล่างครับ มีพ่อพ่อบน นี่ครับ พ่อของพ่อ แม่ของพ่ออะไรครับ มันก็จะมีแนะนำ อันนี้นะครับเนี่ยที่ผมเคยทำคลิปไปครับนี่ครับ แม่เป็น บี ดี หนึ่ง เอ็น ครับ คือเอาลูกผสมชาร์โรเล่มาจดทะเบียนครับก็จะเป็น ดี หนึ่ง เอ็น ด้วยแต่ว่ารู้สึกว่า แม่ที่จด ดี หนึ่ง เอ็น นี่ต้องตีเบอร์หรือไม่ก็สักเบอร์หูครับ แต่ตีเบอร์ก็ไม่ได้ต้องละเอียดอะไรมากมายถ้าถ้าที่ผมถามมาก็คือให้มีเบอร์ครับเขาจะได้รู้เออว่าตัวไหนยังไงไหนครับ เขาไม่ได้แบบเจาะเจาะซีเรียสอะไรมากมาย นี่ครับแล้วก็วันที่จดทะเบียนนี่ครับวันที่พิมพ์ ก็คือว่าวันที่ผมไปขอคัดมา ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ธันวาคมปีที่แล้วครับ แต่ในนี้ก็มันก็จะมีนะครับน้ำหนักแรกคลอดแล้วนะครับแต่อันนี้ใบนี้ไม่มีไม่รู้เขาไม่ได้พิมพ์ให้ผมหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูอีกใบนึงครับ ใบนี้เป็นของ พนัสนะครับบูรพาฟาร์มเหมือนกันครับ ก็มีเครื่องหมายฟาร์มเนี่ย เอฟ ที เอ ก็ ซื้อพนัสมาครับ เนี่ยก็เกิด เกิดวันไหนดีไหนครับเบอร์อะไร แต่นี่พนัสเนี่ยครับ ก็นี่หนึ่งนี่ก็ดีหนึ่งเอ็นเหมือนกันเห็นไหมครับ ถ้าถ้าที่ผมแนะนำครับถ้ามีวัวลูกผสมชาโรเล่นะครับ ถ้าไม่อะไรมากมายนะครับควรไปจดครับ ถ้าเราผสมดีสองปุ๊บ ขอใบทะเบียนพันธุ์แท้ได้เลยใบไม่ใช่ใบพันธุ์แท้ใบแท้ครับ ใบแท้มันจะเป็นสีอย่างนี้ครับเดี๋ยว สีชมพูเดี๋ยวผมค่อยถ่ายดูอีกทีครับ แล้วถ้ามันมีใบประวัติแล้วดียังไงครับมันก็เนี่ยเราก็จะรู้สายชัดเจนครับพ่อเป็นใครแม่เป็นใครนะครับมันก็คล้ายๆ ใบเพชรดีกรีของไอ้บราห์มันพันธุ์แท้ครับแล้วก็ เออ ทีนี้มันก็บางที ตัวเมียอะไรอย่างเงี้ยครับเราบางทีถ้ามันสวยๆเราก็ขายราคาสมาคมได้ครับ สองร้อยกิโลแรก ร้อยห้าสิบบาทนะถ้าผมจำไม่ผิดตัวเมียนะครับแล้วก็ หลังจากสองร้อยกิโลไปก็กิโลละร้อยยี่สิบหรือร้อยหนึ่งเนี่ยครับไม่ผมไม่แน่ใจครับเพราะผม ถามมานานแล้วยัง ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ครับ แล้วก็จะมีเขาจะบวกค่าดีให้ครับ ดีหนึ่งนี่รู้สึกว่าจะไม่บวกจะไม่บวกเงินให้แต่ว่า ดีสองสามสี่ห้าเนี่ยเขาจะบวก ค่าค่าปรับปรุงพันธุ์นะครับที่เราขาย ถ้ามาคนไม่ได้จ่ายให้เรานะครับเราคิดจากคนที่มาซื้อวัวจากเราครับ ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ราคานี้ครับเพราะส่วนใหญ่มันก็สวยๆกันทั้งนั้นครับ ถ้าปรับปรุงพันธุ์มาต่อเนื่องครับ เออพนัสนี่ให้ลูกตัวเมียดีมากครับ แต่ว่าน้ำหนักแรกคลอดลูกมันเนี่ย นี่คือน้ำหนักแรกคลอดของพนัสนะครับไม่ใช่น้ำหนักแรกคลอดของลูก ลูกพนัสน้ำหนักแรกคลอดสูงครับต้องใช้กับแม่วัวที่ เป็นวัวสาวเออวัวนางครับโทษทีครับวัวนางหรือไม่ก็วัวตัวใหญ่ครับ นี่ก็วันเกิดของพนัส ปีห้าสองแล้วก็ เออวันที่พิมพ์ครับ รู้สึกว่าตอนนี้พนัสอยู่กับกรปกลางครับแต่ว่า น้ำเชื้อที่ที่คาร์บอนแดงก็เหลือไม่เยอะแล้วครับพนัส ถ้าสนใจก็ไปขอรับก่อนครับมันเหลือไม่กี่โดสเหลือหลักพันครับแต่คนเบิกเยอะครับ คนเบิกไม่ใช่เยอะก็ถ้าใครสนใจก็รีบครับ ผมก็มีอยู่ไม่กี่หลอด พอหมดแล้วก็คงหมดเลยครับเพราะรู้สึกว่าพนัสไปอยู่นู่นที่กรปกลาง ก็ก็ก็ไม่ได้เอากลับมานี่ที่นี่ก็ไม่มีรีดครับ ถ้าสนใจก็ไปรับครับ แต่ที่จะที่ผมจะฝากคือถ้ามีมี ดี หนึ่ง เอ็น นะครับควรไปจดครับ ผมก็จะจดอยู่ครับแต่เดี๋ยวถ้าผมซื้อ สมุดขอคัด ขอจดทะเบียนนะครับไม่ใช่ขอคัดขอจดทะเบียน เดี๋ยวผมจะ ถ่ายดูอีกทีว่ามันต้องกรอกอะไรบ้างต้องใช้อะไรบ้างครับ ได้เป็นแนวทางให้คนไปจดทะเบียนครับ อ่าของครับ